โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบูรพา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ วันนี้ teacher มีเพลงนกกระจิบมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นให้เด็กๆอ่านตาม teacher พร้อมๆกันนะคะ นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูง บินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว เก่งมากๆเลยค่ะ งั้นเราไปฟังเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูง บินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว
ต่อไปเรามาทบทวนตัวเลขกันนะคะ เลขหนึ่งอาราบิก เลขหนึ่งไทย ให้เด็กๆอ่านตาม teacher นะคะ หอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง เลขสองอาราบิก เลขสองไทย สองอสอง เลขสามอาราบิก เลขสามไทย สอามสาม เลขสี่อาราบิก เลขสี่ไทย สออีสี่ไม้เอกสี่ เลขห้าอาราบิก เลขห้าไทย หออาหาไม้โทห้า เลขเจ็ดอาราบิก เลขเจ็ดไทย เอจอไม้เจคูดอเจ็ด เลขแปดอาราบิก เลขแปดไทย แอปอดอแปด เลขเก้าอาราบิก เลขเก้าไทย เอกออาเกาไม่โทเก้า สิบอาราบิก มีหนึ่งนำศูนย์ สิบไทย สออีบอสิบ สิบเอ็ดอาราบิก มีหนึ่งนำหนึ่ง สิบเอ็ดไทย สออีบอสิบ เออไม่ตะคูดอเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองอาราบิก มีหนึ่งนำสอง สิบสองไทย สออีบอสิบ สองอสอง สิบสอง สิบสามอาราบิก มีหนึ่งนำสาม สิบสามไทย สออีบอสิบ สออามอสาม สิบสาม สิบสี่อาราบิก มีหนึ่งนำสี่ สิบสี่ไทย สออีบอสิบ สออีสี่ไม้เอกสี่ สิบสี่ สิบห้าอาราบิก มีหนึ่งนำห้า สิบห้าไทย สออีบอสิบ หออาหาไม่โทห้า สิบห้า สิบหกอาราบิก มีหนึ่งนำหก สิบหกไทย สออีบอสิบ หอกอหก สิบหก สิบเก้าอาราบิกมีหนึ่งนำเก้า สิบเก้าไทย สออีบอสิบ เอกออาเกาไม่โทเก้า สิบเก้า เรามาเรียนรู้แบบฝึกหัดท้ายบทเรียนกันนะคะ โยงเส้นจับคู่คำที่สัมพันธ์กัน เด็กๆลองทำกันดูนะคะ เป็นยังไงคะ เด็กๆทำกันได้หรือเปล่า เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆทุกคนทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมทบทวนตัวเลขด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ